สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ นะครับ สัปดาห์นี้นะครับในคาบนี้นะครับ เราจะมาเรียน เกี่ยวกับกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้พวกเรานะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับ การเต้น Bunny Hop นะครับ Bunny Hop เพลง Bunny Hop นะครับของพวกเรานะครับ ก็ได้ศึกษาได้เต้นได้ทำกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับการเต้นเพลงโอกาโฮมา โอกาโฮมามิกเซอร์นะครับ เพลงเนี้ยนะครับเป็นเพลงประจำชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ เพลงเนี้ยนะครับ ที่จริงแล้วนะครับเขา จะเต้นกันเป็นคู่ จะเต้นกันเป็นคู่นะครับ เต้นเป็นคู่แล้วก็เต้นวนไปแล้วก็เปลี่ยนคู่สลับคู่สลับคู่วนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับสถานการณ์โควิด แพร่กระจายทุกพื้นที่ทุกหย่อมหญ้านะครับ เราก็เลยมาประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์มาให้ เป็นแบบเต้นคนเดียว ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เราจะเต้นในลักษณะที่มันเหมือนกันนะครับ เต้นเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะการเต้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบไหน นะครับ ของอาจารย์นะครับจะแบ่งให้เป็น6 step 6 step ง่ายๆ6 step ง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนนะครับว่ามันจะยากเกินไปไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ6 step โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า6 step เนี่ยมีอะไรบ้าง ไป โอเคนะครับ6 step ง่ายๆนะครับ วิธีการซ้อมวิธีการฝึกนะครับ อยากให้นักเรียนนักศึกษานะครับ แบ่งเป็น3เลเวลนะครับ อย่างเช่นเลเวลที่1เนี่ยนะครับ ให้ฝึกแบบปกติก่อน ให้ฝึกแบบทีละ step step 1 step 2 step 3 step 4 step 5 step 6พอได้ พอเราชินกับ6 step แล้วเอามา รวมกันนะครับ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่อง 1 2 3 4 5 6พอเลเวล2เสร็จแล้วต่อไปใส่เลเวล3เลเวล3แล้วก็ ต่อเนื่องพร้อมกับประกอบเพลงเข้ามานะครับในเลเวลที่3เดี๋ยวเรามาเริ่มเลเวลที่1ก่อน เลเวลที่1นะครับ step ที่1เท้านะครับเท้าชิดนะครับเริ่ม step ที่1ก้าวซ้าย ขวาชิด ก้าวซ้ายขวาชิด นะครับต่อไปก้าวขวา ซ้ายชิด ก้าวขวาซ้ายชิดอันนี้คือ step ที่1นะครับไปกลับนะครับ step ที่2นะครับก้าวเท้าซ้ายก่อนนะครับก้าวเท้าซ้าย ซ้ายว่างขวา ว่าง ซ้าย ว่าง ขวา ว่างอันนี้คือ step ที่2 step ที่3นะครับ เท้าซ้ายนะครับวางส้น วางส้นนะครับวางส้น วางส้นปลายเท้าจิก นะครับ วางส้นปลายเท้าจิกมาด้านข้าง นะครับอันนี้คือ step ที่3 step ที่4ย่ำเท้า ซ้าย 2 3 4อันนี้คือ step ที่4นะครับ step ที่5เท้าขวา ส้นเท้านะครับส้นเท้าแตะ ต่อไปต่อเนื่องปลายเท้าจิก นะครับปลายเท้าจิกอันนี้คือ step ที่5 step ที่6ย่ำเหมือนเดิม1 2 3 4โอเค อันนี้ก็คือ6 step ง่ายๆ โอเคนะครับหลังจาก เราเรียนฝึก เลเวล1ไปแล้วนะครับต่อไปเราก็มาเพิ่มเป็นเลเวลที่2นะครับต่อเนื่องจาก เลเวลที่1เมื่อกี้นะครับก็คือ step 1 2 3 4 5 6เมื่อกี้นะครับเรามาใช้ความต่อเนื่องแต่ยังไม่ประกอบเพลงโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ พร้อมเริ่ม ซ้ายชิดซ้ายชิดขวาชิดขวาชิด ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ส้นซ้ายปลายเท้าซ้าย ย่ำย่ำย่ำ ส้นขวาปลายเท้าขวาแล้วก็ย่ำย่ำย่ำ โอเคนะครับเราก็จะมีประมาณนี้อันนี้คือการฝึกเลเวลที่2นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ เลเวลที่3นะครับในการฝึก ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารวบนะครับทุกอย่างนะครับเลเวล1 2 3ไปดูกัน โอเคนะครับ เพลง โอกาโฮมามิกเซอร์นะครับการเต้นของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พวกเรานักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็ ฝึกนะครับฝึกในการที่อาจารย์สอนไปนะครับเอาไปทำแบบฝึกนะครับค่อยไปทำไปทีละ step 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 นะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มทีละ level level นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับโอเคนะครับก็ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับกำลังระบาดไปทุกพื้นที่ทุกหย่อมย่านะครับอยากให้นักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับมันฝึกฝนออกกำลังกายนะครับอย่าลืมอยู่บ้านเฉยๆนะครับเอากิจกรรมเข้าจังหวะพวกนี้นะครับไปสามารถ ที่เราอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับสามารถ adapt ทำเป็นเต้นนู่นนี่นั่นโยกได้นะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยโชคดีจากโรคภัยไข้เจ็บครับสวัสดีครับบ๊ายบาย